การบูชาพระสีวลี เพื่อให้ได้มาซึ่งลาภ ยศ ชื่อเสียงที่ขจรไปไกล พร้อมรับความร่ำรวยมั่งคั่งที่จะเข้ามาอย่างรวดเร็ว เราจึงควรบูชาพระสีวลีเป็นประจำ สาเหตุที่ท่านได้รับการยอมรับว่าเป็นพระอรหันต์แห่งโชคลาภนั้น เพราะในสมัยที่ท่านยังอยู่ในครรภ์มารดา คือพระนางสุปปวาสา ผู้เป็นราชบุตรีของเจ้าเมืองโกลิยะ ท่านอาศัยอยู่ในครรภ์มารดานั้น นานถึง 7 ปี 7 เดือนกับอีก 7 วัน เพื่อชดใช้กรรมเก่าจากในชาติก่อนนั้น ซึ่งครั้งนั้นพระองค์ทรงเป็นพระราชาในเมืองแห่งหนึ่ง ทรงมีอุบายร่วมกับพระมารดา พยายามจะแย่งชิงเมืองอีกเมืองมาเป็นของตน แต่ไม่ใช้กำลังเข้าห้ามหัน อาศัยกลยุทธ์เข้าล้อมเมืองนั้น ทำให้เมืองนั้นขาดการติดต่อจากโลกภายนอก ชาวเมืองล้วนประสบโรคภัยไข้เจ็บ เผชิญกับการขาดแคลนอาหาร ดำรงชีวิตอยู่ด้วยความทุกขเวทนามากกว่า 7 ปี 7 เดือน 7 วัน ผลจากกรรมนั้นจึงส่งผลดังกล่าวแก่ท่าน ให้ท่านต้องทนอุดอู้อยู่ในครรภ์มารดานั้น แต่ด้วยอำนาจบุรพกรรมตามมา ได้ทำให้เกิดโชคลาภแก่พระมารดาผู้ทรงครรภ์เป็นอันมาก โดยกล่าวว่าในเวลาใกล้ประสูติ แม้พระมารดาของท่านจะได้รับทุกขเวทนาอย่างแรงกล้า แต่ยังมีสติที่ดี จึงขอให้พระสวามีไปกราบบังคมทูลขอพรจากพระบรมศาสดา ในการครั้งนี้พระพุทธองค์ได้ทรงตรัสประทานพรแก่พระนางว่า ขอพระนางสุปวาสา พระราชธิดาแห่งพระเจ้ากรุงโกลิยะ จงเป็นหญิงมีความสุข ปราศจากโรคาพยาธิ ประสูติพระราชโอรสผู้หาโรคมิได้เถิด ด้วยอำนาจแห่งพระพุทธานุภาพของพระพุทธองค์ ผู้เป็นใหญ่ทั้งสามโลก ทำให้ทุกขเวทนาของพระนาง ก็อันตรธานหายไป พระนางก็ได้ประสูติพระราชโอรสอย่างง่ายดาย ดุจน้ำไหลออกจากหม้อ พระกุมารน้อยจึงได้รับพระนามว่า สีวลีกุมาร นับแต่นั้นเป็นต้นมา และเมื่อพระนางมีพระวรกายแข็งแรงดีแล้ว มีพระประสงค์ที่จะถวายมหาทานติดต่อกันเป็นเวลา7 วัน ในวันถวายมหาทานนั้น สีวลีกุมารมีพระวรกายเข้มแข็ง ดุจกุมารผู้มีพระชนม์7 พรรษา ได้ช่วยพระบิดาและพระมารดาจัดแจงกิจต่างๆ ซึ่งท่านพระสารีบุตรเถระได้สังเกตดูอยู่ตลอดเวลา จึงเกิดความรู้สึกพอใจในพระราชกุมารน้อย และครั้นถึงวันที่7 ซึ่งเป็นวันสุดท้าย ท่านจึงได้ชักชวนสีวลีกุมารออกบวช ซึ่งในการปฏิบัติพิธีกรรมนั้น พระสารีบุตรเถระ ผู้รับภาระเป็นพระอุปัชฌาย์ ได้สอนพระกรรมฐานเบื้องต้น คือ ตจะปัญจกะกรรมฐานทั้งห้า ได้แก่ เกสา หรือผม โลมา หรือขน นขา หรือเล็บ ทันตา หรือฟัน ตะโจ หรือหนัง ให้พิจารณาของทั้งห้าเหล่านี้ ว่าเป็นของไม่งาม เป็นของสกปรก ไม่ควรเข้าไปยึดติดหลงไหล เมื่อสีวลีกุมารได้สดับพระกรรมฐานนั้น และนำไปพิจารณา ในขณะที่กำลังจรดมีดโกนเพื่อโกนผมครั้งแรกนั้น ท่านได้บรรลุเป็นพระโสดาบัน จรดมีดโกนครั้งที่สอง ท่านได้บรรลุเป็นพระสกทาคามี จรดมีดโกนลงครั้งที่สาม ท่านได้บรรลุเป็นพระอนาคามี และเมื่อโกนผมเสร็จ ท่านได้บรรลุเป็นพระอรหันต์ทั้งที่อายุยังน้อย ในครั้งใดก็ตาม หากท่านร่วมคณะเผยแผ่ธรรมไปกับคณะองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า จะพบว่ามีผู้ทำบุญถวายปัจจัยอย่างไม่ขาด ทั้งภัตตาหารและที่พักอาศัย แม้จะออกเผยแผ่ในดินแดนห่างไกล ยากไร้ แห้งแล้ง กันดารเพียงใดก็ตาม ด้วยบุญบารมีของพระสีวลีนี้ ไม่ได้เกิดขึ้นเฉพาะตัวท่านเอง แต่ยังได้เผื่อแผ่ไปยังพระสัมมาสัมพุทธเจ้า รวมทั้งสงฆ์สาวกท่านอื่นๆ ให้ได้รับปัจจัยอย่างทั่วถึง ด้วยเหตุนี้พระพุทธองค์จึงทรงประกาศให้ปรากฏในหมู่พุทธบริษัท ตรัสยกย่องท่านในตำแหน่งเอตทัคคะ ผู้เป็นเลิศกว่าภิกษุทั้งหลาย ในทางผู้มีลาภมาก จึงเป็นที่มาของความศรัทธาที่ว่า ท่านทรงเป็นพระภิกษุสงฆ์แห่งโชคลาภและความสมบูรณ์มั่งคั่งที่ไม่เคยขาด และความศรัทธานี้ก็ยังคงปรากฏมาอย่างเด่นชัด สืบทอดมาจนถึงปัจจุบัน หากผู้ใดบูชาพระสีวลีอย่างถูกต้อง ก็จะพบความร่ำรวยอย่างรวดเร็ว และมีกินมีใช้ไม่ขาด ซึ่งความศรัทธานี้ได้สืบเนื่องมาจนปัจจุบัน ทำให้มีผู้ที่ทำธุรกิจการค้า หรือต้องการประสบความสำเร็จโดยเร็วในด้านเมตตามหานิยม หรือโชคลาภ สรรเสริญ จึงบูชาพระสีวลีไม่ได้ขาด โดยมีวิธีในการบูชาที่ถูกต้องดังต่อไปนี้ เคล็ดลับวิธีการบูชาพระสีวลี ต้องเริ่มจากการหมั่นบริจาคทานในที่ที่ยากลำบาก คือหัวใจของการบูชาพระสีวลีให้ได้ผลดี เพราะในอดีตทุกๆชาติที่ผ่านมา พระสีวลีท่านจะทำบุญด้วยศรัทธาที่เต็มเปี่ยม ทำบุญด้วยศรัทธาเต็มร้อย แม้ว่าของที่ทำบุญจะราคาไม่แพง แต่ก็เป็นการถวายที่ทรงคุณค่า เพราะเป็นการให้ในสิ่งที่ผู้รับต้องการ ดุจการได้น้ำในทะเลทราย ดุจการได้อาหารในยามหิว ดังนั้นผู้ที่ต้องการที่จะให้พระสีวลีท่านช่วย ควรจะบริจาคทาน ให้สิ่งของในผู้ยากไร้มากๆ ท่านจะได้อานิสงส์บุญมาก และต้องอุทิศบุญนั้นส่งไปให้พระสีวลีทุกครั้ง เป็นการเปิดบุญและเชื่อมบุญกับท่าน เพื่อให้ท่านรู้จักเรา และรับรู้ความต้องการของเราได้ การบูชาพระสีวลีนั้น ให้บูชาด้วย 1. น้ำผึ้ง ผลไม้สด ดอกไม้ขาว หรือดอกไม้ที่มีกลิ่นหอม หรือดอกบัวทุกชนิด อย่างละ 3 ดอก 5 ดอก หรือ 7 ดอกก็ได้ 2. น้ำสะอาด 1 แก้ว โดยลอยดอกมะลิไว้บนน้ำ 3. แล้วจุดธูป 3 ดอก เทียนบูชา 1 เล่ม เคล็ดโบราณนั้นกล่าวไว้ว่า การถวายดอกไม้สดและน้ำผึ้ง ควรถวายในวันพฤหัสบดี ส่วนวันเสาร์ควรถวายอาหารจากทะเล หรืออาหารที่ปรุงจากต้นบัว แล้วอธิษฐานจิตขอให้โชคสำเร็จ สมหวัง และเมื่อท่านได้โชคได้ลาภสมดังหวังแล้ว จะต้องทำบุญเลี้ยงหรือถวายสังฆทาน เพื่อเป็นการต่อโชคลาภให้มาไม่ขาดสาย การสวดพระคาถาขอลาภพระสีวลี ต้องอยู่ในสมาธิที่สงบแน่วแน่ จิตไม่ส่ายไปส่ายมา ไม่คิดถึงในเรื่องอื่น ตามองที่คาถาบูชา หรือหลับตาภาวนา นึกถึงตัวอักษรตัวอักขระตามไป ถ้าสวดได้ทุกวันจนครบ 7 วันได้ยิ่งดี ในกรณีที่ท่านต้องการจะขอลาภเป็นพิเศษ อาทิ จะต้องติดต่อธุรกิจสำคัญใดๆ ในวันนั้น ให้สวดคาถาบูชาพระสีวลีก่อน เมื่อเสร็จแล้วต่อด้วย คาถาขอลาภพระสีวลีประจำวัน ตามกำลังของวันนั้นๆ จะเป็นพระพุทธมนต์อันศักดิ์สิทธิ์ตามจิตปรารถนา ค้าขายดีมีราศี คาถามีดังต่อไปนี้ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Sīvalī ca mahāthero, devatā narapūjito, soraho paccayādimhi, ahaṃ vandāmi taṃ sadā. Sīvalī ca mahāthero, yakkhā devābhipūjito, soraho paccayādimhi, ahaṃ vandāmi taṃ sadā. Sīvalī theraguṇaṃ etaṃ, sotthi lābhaṃ bhavantu me. คำอธิษฐานขอลาภจากพระสีวลี โดยหลวงพ่อเกษม เขมโก Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Sīvalī mahātheraṃ vandāmihaṃ. Sīvalī mahātheraṃ vandāmihaṃ. Sīvalī mahātheraṃ vandāmihaṃ. Mahāsīvalī thero mahālābho hoti. Mahāsīvalī thero lābhaṃ me detha. คาถาบูชาพระสีวลี ท่านให้ภาวนาก่อนนอน หรือหลังตื่นนอนแล้วก่อนไปทำงานนอกบ้าน เชื่อว่าจะทำให้เกิดความร่ำรวยในการค้าขาย สะดวกในเรื่องธุรกิจการติดต่อ ศัตรูหมู่มารที่มุ่งร้ายจะกลับกลายเป็นมิตร มีแต่ความสุขสันติ เป็นสิริมงคลชีวิตตลอดไป